ลึกงั้นเนี่ย
ไม่ลึกหรอก
เฮ้ยแต่เองมันก็ไม่ลึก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 
ลึกแล้ว ไม่หลุด
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3049 ถนนหมายเลข 3049
จ้ะ
เราจะไม่ช้าเหมือนที่ครั้งผ่านๆมา
โอเคไปเดินทางต่อ
ไป
คนที่หาข้อมูลเกี่ยวกับสวนยายเภาสวนยายเภามีอะไรบ้างคะ
สวนยายเภาอ๋อก็มีลานกางเต็นท์แล้วก็น้ำแบบน้ำเยอะๆอะหน้าเต็นท์เลยอะ
น้ำเยอะๆเนี่ยเขาเรียกว่าลำธาร ไม่ได้เรียกว่าน้ำเยอะๆ เขาเรียกว่าลำธาร
แต่มันไม่ได้น้ำนิ่งๆอ่ะน้ำมันไหลมาแต่มันไหลมาจากน้ำตกนะ น่าเกลียด
ถึงแล้ว เขียวมาก
ระวังนะ
เราต้องไปตรงไหนคะ
น่ะกำลังไงดีโทรหาเขาก่อน
นี่เตงกำลังติดต่อเขาอยู่ใช่ไหม
ใช่
เตงจองไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องติดต่อใคร ตรงไหน
มีร่องแก่งด้วยจ้า นี่ได้ที่กลางแล้วครับ ที่กลางจะอยู่ตรงโน้น ประเด็นคือฝั่งโน้นอะเปิดเพลง โคตรเซ็ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาคงกลับ คนที่มาอยู่ก่อนเราอ่ะคนที่มาอยู่ก่อนเราคงเซ็งมากกว่า
เนี่ยพี่เต็นท์เนี้ยอยู่ก่อน อยู่ตั้ง3 วันมั้งเห็นตะกี้นี้เขาบอก คือบางทีคนเรามาที่สาธารณะนะ เปิดเพลงคือก็ต้อง คำนึงต่อส่วนรวมบ้าง โอเคขนของแล้ว แต่งกลางไม่ได้นะ ต้องรอให้พี่เต็นท์ดำตรงตะกี้นี้เขาออก บายขนของเจ้า
3 9เองนะ
จ้ะ
เธอลืมล่องแก่ง ย้อนอ่ะอีกแล้วอ่ะ ย้อนทุกคลิปเลยอ่ะได้ไหม
เสร็จแล้วนี่ทำอะไรต่อคะ
ทำกับข้าวกินแล้ว
เหมือนเดิมกว่าจะได้กินบ่าย 3คือตอนกลางอ่ะจริงๆอ่ะ มันจะกางเสร็จแล้วแหละแต่เขาแบบที่ที่เขาดูแลที่เนี่ยเขาให้ย้ายที่ ก็เลยรื้อใหม่หมดเลย
ย้าย ย้ายไปย้ายมา
โคตรเหนื่อยอ่ะอย่างเซ็งย้ายไปย้ายมา เมนูอะไรคะแม่ครัววันนี้
ต้มยำอูด้ง เฮ้ยเห็ดแม่ไว้ไหนเนี่ยลืม
มีอยู่ ไปจ้ะทำกับข้าวหิวละ
เผ็ดชิบเป่งเลย เด้เสร็จแล้ว ครับเด้ขอถ่ายรูป ขอถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวว่าจะไปเล่นน้ำ นี่บรรยากาศรอบๆนี่เป็นแก๊งโคแมนส่วนด้านหลังตรงนี้ Snow Peak เสร็จยังคะ
ไปแล้ว
นี่
ไปเล่นน้ำกัน
คือลำธารอ่ะมันอยู่หน้าเต็นท์เลย
ไม่ใช่น้ำไม่เยอะ
<sighs> นี่เป็นลำธารแล้วเขาก็จะล่องแก่งกันมาจากฝั่งนู้นมันจะมีเรือมาจากฝั่งนู้นล่องแก่งมานี่ เจ๊งโดดน้ำอ่ะ
ไม่โดด
ทำไมอ่ะกลัว
ใช่
เดินลงไปก่อน
อ้าว เฮ้ย น้ำไม่เย็นเท่าไหร่เฮ้ยเริ่มเย็นแล้ว
อยากลองเดินไปฝั่งนู้น
ไปดิ
ลึกนะน้ำอย่างแรงอ่ะตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ลึกงั้นเนี่ย
ไม่ลึกหรอก
ครึ่งอก เฮ้ยแต่เองมันก็ไม่ลึก
อ้าวเก่งไหมเนี่ย
มันลึกบางตรงเว้ยทำไมนะ ลึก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  ลึกลึกลึก
ลึกแล้ว
ไม่ลึกอะไม่ลึกอะไม่ลึกอะ ตายตาย
ตกใจอ่ะ
น้ำมันแรงน้ำมันแรง ไปโน่นไปโน่น ไม่ลึกละมันลึกเป็นบางช่วงเว้ย
เหี้ยตกใจเลย
ตายตายไอ้นี่ก็จะจมน้ำยิ้มอยู่นั่นแหละ น้ำเข้าหู ทำอะไรทำอะไร ยอม
เอาสวยๆนะ หนึ่ง สอง สาม ไม่หลุด
พอ เอาไหวไหมเจ๊โอ้โหโอ้โหนี่คือขาปิวอ่ะก้าวไม่ได้น้ำมันแรงโอ้โอ้โอ้ ขาปิวดูดิขาปิวอ่ะ
โอ้ วิว
แล้วมืดตึ๊บเลยยุงที่นี่โคตรดุจะดุสู้เตงได้ปะ
ได้ปะล่ะ หอมจุ้งมากเลย
อย่างน่ากินไม่ได้เห็นหรอกว่าเขาทำอะไรแต่มันหอม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมีปิ้งย่างเหมือนกัน
พี่อยู่กันกี่วันครับ
อยู่วันเดียวครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายๆผมก็กลับ โอ้อยู่กันกี่วันครับพี่
2 คืนนะครับ
3 วันเลยเหรอ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรแบ่งกันครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่แต่ข้างๆเขาให้มาครับ มาจากพระประแดงสมุทรปราการ ดูสิ โอ้ยกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับปลาหมึกตัวเบ้อเร่อเลยเอง
แม่ชอบปลาหมึกอยู่แล้วด้วย
เนื้อกุ้งก็มี
Morning ไปอาบน้ำแล้ว ไปเที่ยวกัน
ง่วงอยู่เลย ตอนนี้ก็ 7:30 ตอนนี้เรากำลังไปไหน
ไปอ่างเก็บน้ำค่ะ
ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินห่วงกันแต่ถ่ายรูป
ฮัลโหลแดดร้อนอ่ะ อ่างเก็บน้ำทรายทองค่ะ
แดดอย่างร้อนแล้วดูนี่เสื้อดำ อะไรเป็นไร
จะได้ลงไปที่อ่างทรายทองแล้ว ไปดูไปดูไปดู ตากล้องสู้สู้เบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ
นี้เดินมาตรงที่จะถ่ายรูปแดดร้อนร้อนดูมีพ็อปเก้าอี้
ยังไงดีตรงนี้เลยไหมหรือตรงนู้น
ตรงนี้ก่อนก็ได้ แบกไปครับแบกไป
ทำไมเขาไม่เอาร่มกลางมาเซ
อุ้ย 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 กล้องร่วง โคตรเซ็ง ไม่รู้เป็นไรไหมคงไม่เป็นพอหมดลมเซ็ง <laughs> ตอนนี้ถึงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่น้ำตกสาริกา ค่าเข้าคนละเท่าไหร่นะคะพี่
40 บาทผู้ใหญ่40เด็ก20
เราต้องเดินไกลไหมคะ
ไม่รู้เลยค่ะไม่ได้อ่านรีวิวเลย
เหี้ย ขาตกร่อง วันนี้มันวันอะไรเนี่ย ตรงโน้นเห็นน้ำตกเลยอย่างสวย นอนก็น้อยข้าวเช้าก็ไม่ได้กิน ต้องมาเดินขึ้นชันๆโอ้ยสวยอ่ะ
โอ้แค่นี้ถึงแล้ว
ถึงแล้วอย่างสวย
แล้วตรงนู้นอ่ะ
โอเคเสร็จแล้ว
แต่เรากลับแคมป์เลยเนาะ เนื้อเค็มหน่อย
อร่อย
เล่นกินมันปะมัน ร้อนไหม
สวัสดีเช้าวันที่3นะครับทำอะไรอยู่คะ
ทำกับข้าวครับข้าวไข่เจียวหมูกระเทียมเล่นคันตูดเหรอ
ใช่นี่
น่าเกลียด
จะอร่อยไหมเต็ง
อร่อย เพราะหมูมันอร่อย เค็มปิดอะ
ไม่งั้นก็ไม่มีกิน ก็เลยกินเป็น ฮัลโหล
ฮัลโหล
เดี๋ยวเราต้องเริ่มเก็บของกันแล้ว
กวาดบ้าน
เก็บเต็นท์เสร็จแล้ว นี่ไปไหนต่อคะ
ไปเขาหล่นผจญภัย ที่เป็นหญ้าเขียวๆอ่ะ
สวย ทางมันไม่ไกลนะ แต่กว่าจะเดินถึงเพราะอย่างเงี้ย เอาอะไรคะโอ้
อุ้มหน่อย
ยกลัวต้นไม้เป็นไรจังเลย หักไหมน่ะ
อุ้มหน่อย
หักไหม
ไม่หักอุ้มหน่อย
เราต้องมุดนี่ไปใช่ไหม โอ้ยติดติดติด เราต้องเดินขึ้นยอดเหรอคะ เจ๊เดินนำโล่โล่แล้ว ฝั่งนี้ค่ะ ถึงแล้วเช็คหน้าบ้าน
สวยไหม
สวยค่ะ กลับบ้านแล้ว ร้อนแล้วไม่ไหวแล้ว bye bye เจอกัน EP หน้าจ้ะ ปิดกล้องไง